สวัสดีค่ะ วันนี้นีน่าก็มาทำนี่นะคะ แกงออมปลาดุกค่ะหรือแกงหน่อไม้นี่แหละค่ะแล้วก็ใส่ แขนงหน่อไม้ไปเลยนะคะ อันนี้แขนงหน่อไม้นีน่าต้มเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ และอันนี้ก็คือเห็ด ทาพิโลนะคะที่นีน่าได้ย่างไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ มันก็จะเวลาเราไปย่างมันจะแห้งๆใช่ไหมคะแล้วก็เหนียวๆทาน หนึบๆค่ะ แล้วก็นี้ก็คือ ชะอม ที่นีน่า frozen ไว้นะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ อยากทานเท่าไหร่ก็ใส่แค่นั้นนะคะ เราก็จะได้แกงหน่อไม้ใส่เห็ด โพทาเบโลนะคะ นี่ แล้วก็ อันนี้ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงหน่อไม้ ปลาดุกค่ะ อันนี้ก็ อยากทานนะคะ ปิดฝาแล้วก็พร้อมทานได้เลยนะคะ มาอร่อยด้วยกันนะคะ